กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่อง เลิกเจ้าชู้เพื่อคนรักนั่นเองพี่น้องเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของจากที่ทางชาวเน็ตแล้วก็มีในส่วนของเพจดังเพิ่นได้พูดถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้องกะเป็นในส่วนของเพจข่าวไทยรัฐนั่นเองพี่น้องเพิ่นกะได้โพสต์ในส่วนของเกี่ยวกับเรื่องของทางพระเอกแล้วก็นางเอกนั่นเองพี่น้องทางเพจก็ได้โพสต์ถึงเรื่องนี้ว่าแบบนี้พี่น้องบอกว่าซันวงศธร ควงแพรวพราวแสงทองเปิดใจ ให้สัมภาษณ์คู่กันครั้งแรกว่าสันว่าหลังเพิ่งไปสู่ขอแต่งงานว่าสันว่าพร้อมเล่าจุดเริ่มต้นความรัก ยอมรับเคยเจ้าชู้มากแต่ตอนนี้เหมือนเสือสิ้นลายเมื่อเจอแพรวพราวว่าสันว่าพี่น้องแล้วก็เพิ่นก็โพสต์อีกว่าและไม่คิดจะทำหน้าที่ พ่อแทนใครว่าสันว่านั่นล่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นในส่วนของทางเพจข่าวได้พูดถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีในส่วนของการลงภาพของทางพระเอกซันแล้วก็ทางคุณแพรวพราวอ่าแล้วก็มีแคปชั่นบอกว่าซันเผยเหตุผลรีบขอแต่งงานมองแพรวพราวเป็นหญิงแกร่ง รับเคยเจ้าชู้แต่ตอนนี้สิ้นลายแล้วว่าซั่นนะพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องทางคอมเมนต์ เอฟ ซี ก็ถกกันถึงเรื่องนี้ทันทีเนาะพี่น้องเนาะอ่ากะบางท่านก็บอกว่าเห็นผู้ออกมาพูดว่าเป็นคนเจ้าชู้มีผู้หญิงเยอะแต่จะลดลงหลังประกาศแต่งงานว่าซั่นว่าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านนี้ว่าต้องเลิกเจ้าชู้ค่ะไม่ใช่ลดลงว่าซั่นว่าแล้วเพิ่นกะ ใส่แฮชแท็กพี่น้องเพิ่นกะบอกว่าจะหาผัวทั้งทีต้องหาผัวที่มี power การพูดการจาต้องฉลาด ต้องมีไหวพริบว่าซั่นว่าต้องมีการเป็นผู้นำแต่จะหาผัวมาเป็นผู้ตามการทำธุรกิจแบบนี้การแข่งขันมันสูงมันจะพาองค์กรไปไม่รอดว่าซั่นว่าพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องในส่วนของ เอฟ ซี ท่านอื่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เว้าถึงเรื่องนี้เช่นกันพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าหมู่เจ้าเชื่ออยู่บ่ว่าซั่นว่าเชื่อเรื่องที่ว่าจะเลิกเจ้าชู้ คือสิบ่มีไผเชื่อดอกว่าซั่นว่าพี่น้องบางคอมเมนต์ก็บอกว่าหมามันเคยกินขี้มันได้กินขี้มันก็ต้องแวะดมธรรมดาว่าซั่นว่านั่นล่ะพี่น้องในส่วนของคอมเมนต์ทางชาวเน็ตเนาะพี่น้องเนาะหลายคนหลายคอมเมนต์แทบไม่เชื่อสิ่งนี้บอกว่าทางพระเอกซันไม่มีทางเลิกเจ้าชู้ได้แน่นอนว่าซั่นว่าพี่น้องหลายคนหลายท่านบอกว่าถ้าเบิ่งโลดว่าซั่นว่าเคยเจ้าชู้แต่จะบอกว่าตอนนี้สิ้นลายแล้วมันแม่นอยู่บ่หมอว่าซั่นว่าพี่น้องในส่วนของคอมเมนต์ทางชาวเน็ตเนาะพี่น้องเนาะก็พูดถึงเรื่องดังกล่าวบอกว่าในส่วนของอดีตผู้ชายก็ถือว่าไม่ธรรมดานะว่าซั่นว่าคนเฮา มีนิสัยแบบนั้น มันยากที่จะแก้นะว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ในส่วนของคอมเมนต์อื่นๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาชื่นชมทางพระเอกซันที่บอกว่า กล้ายอมรับว่าตัวเองเจ้าชู้ แล้วพร้อมที่จะปรับตัวเพื่ออยู่กับทางแพรวพราวว่าซั่นว่า บางคนบางท่านเพิ่นก็บอกว่า อย่าพึ่งไปดูถูกเขา ถ้าเบิ่งต่อไปว่าซั่นว่า บางเทื่อคนเฮามันเคยเจ้าชู้ อนาคตเขาอาจจะสิ้นลายเหมือนที่เขาพูดก็ได้ว่าซั่นว่าพี่น้อง ในส่วนของทาง เอฟ ซี ของทางคุณแพรวพราวก็ยังมีในส่วนของบางกลุ่มบางท่านที่เพิ่นก็ยังเชื่อใจ แล้วก็เชื่อในส่วนของที่ทางพระเอกซันจะพาทางแพรวพราวมีความสุขไปข้างหน้าในอนาคตได้ว่าซั่นว่าพี่น้อง และพี่น้องก็มีถึงทางคนที่เพิ่นเชื่อเนาะพี่น้องเนาะว่าในส่วนของทางพระเอกซันจะเลิกเจ้าชู้ได้ แล้วก็มีในส่วนของฝั่งที่เขาไม่เชื่อ บอกว่าไม่มีทางเลิกได้นั่นแหละพี่น้อง บอกว่าต้องรอติดตามในอนาคตว่าจะทำได้อย่างที่พูดหรือไม่ว่าซั่นว่า ทาง เอฟ ซี กะปักหมุดรอเช่นเคยพี่น้อง บอกว่าสิท่าเบิ่งว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นกันจั่งใดในเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า